โบราณสถานและโบราณวัตถุ ซึ่งโรงงานกระดาษ เป็นตัวอย่างที่จะต้อง อันนี้เป็นเรื่องของโบราณโบราณสถาน ซึ่งเป็นกฎหมายที่เรากำลังดู คุณหมอครับ คือสมัยที่ได้แค่ปีเดียว แล้วก็มาเป็นรัฐธรรมนูญในฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะมาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยรู้ว่ามาตรานี้สำคัญมากๆ เพราะมันอยู่ในหมวดของรัฐ คือรัฐจะต้องทำเหล่านี้เหล่านี้มีประมาณสิบกว่ามาตรา แล้วก็มาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง เป็นมาตราที่เราภูมิใจมาก เพราะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะ แล้วเกิดขึ้นจากความคิดที่คุณหมอประเวศได้ปูพื้นเอาไว้สมัยเป็นสมัชชา และจารีตประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นภาคีศิลปะวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่เป็นหลักจะต้อง เป็นความร่วมมือของสามจนวันนี้ก็ยังเกาะติดอยู่ คิดว่าจนกว่าจะสำเร็จท่านก็ยังอยู่ที่นี่แหละครับ แล้วก็ภาคของเอกชน ซึ่งตอนนั้นไม่ชัดเจน แต่ หลังจากที่ท่านสนงานสามภาคส่วนที่เราจะเป็นกฎหมายไตรภาคีเนี่ยมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจริง ผมก็จึงมาปรึกษาท่านผู้ว่าว่าที่แล้วมาเราก็จะคุยกันแต่ละส่วนแต่ละส่วน ประชาชนก็คุยกัน ราชการก็คุยกัน เอ่อภาคเอกชนก็คุยกันบ้าง แต่ว่าเอาจริง ผมในฐานะที่เป็นประธานศิลปวัฒนธรรมของวุฒิสภา ก็เลยถือโอกาสนี้แหละว่า อย่างนั้นเลยเราจะเอา
<laughs> กรุณาปรบมือให้กับอาจารย์ประเวศ วะสีด้วยครับ
อนุกรรมาธิการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ชาว คนเมืองกาญทุกคน และมิตร ผู้สนับสนุนกาญจนบุรีทุกท่านก็ลงรถทุกท่านนะฮะ วันนี้ที่เรามาสัมมนากันที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ต่อไปคงจะต้องเป็นวันประวัติศาสตร์ เพราะเราจะพูดกันถึงเรื่องสำคัญ และวิธีการ ที่จะนำไปใช้ได้ทั่วประเทศนะ ถ้าเรา มีหลักคิดและหลักปฏิบัติ ที่ถูกต้อง จะง่าย แล้วก็สำเร็จผล และทุกคนร่วมได้ ถ้าเราไม่ทำ หลักคิดหลักการปฏิบัติให้ถูกต้องเนี่ยจะยากไปหมด แล้วก็ทะเลาะกันวุ่นวายหมด แต่ถ้าหลักคิดหลักปฏิบัติถูกต้องเนี่ย จะง่าย แล้วก็ได้ผล ทุกคนร่วมได้นะ อันนี้จะเป็นหลัก ถ้าเราใช้หลักทำอย่างให้ชัดเจนเนี่ยผมใช้เวลาตลอดชีวิต <laughs> ตั้งแต่เป็นเด็กอยู่เมืองกาญเนี่ย
พิพิธภัณฑ์อุตสาหกรรมทำยังไงให้คนก็อยากชม ก็ต้องมีหลายอย่างเกิดขึ้น ก็ต้องมี นิทรรศการต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นให้คนก็อยากชมนะครับ แต่ผมคิดว่าพื้นที่นั้นมันใหญ่
ที่ สิ่งอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ท่านทำได้หมดท่านผู้ว่าราชการเราถือคนเมืองกาญถือว่าเป็นความโชคดีมากนะครับ รวมกับกลุ่มก่อการดี โครงการนี้เป็นจุดที่เริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ แล้วก็สร้างแล้วคุยกันแล้วประจวบ